ที่เคารพอย่างสูง กระผมนายจารุวัฒน์บุญเพิ่มนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดโครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี 2555 และการรณรงค์ส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย 100% ในวันนี้ ปัจจุบันการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยทางถนนและการสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ถือเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล เนื่องจากทุกๆปีที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นจำนวนมากและมีแนวโน้มจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์ปัญหาดังกล่าวนอกจากจะนำมาซึ่งความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินที่ประเมินค่าความเสียหายมิได้แล้วยังก่อให้เกิดความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจอย่างมหาศาล ซึ่งรัฐบาล ทั้งผู้ขับขี่และซ้อนท้ายสวมหมวกนิรภัย 100% และในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2555 ศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เห็นชอบแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2555 โดยใช้หัวข้อการรณรงค์สงกรานต์ปลอดภัยตายเป็นศูนย์เพื่อดำเนินการให้สามารถลดจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุจำนวนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2555 ให้ลดลง5% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในเทศกาลสงกรานต์ปี 2554 เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ให้ความสำคัญกับปัญหาดังกล่าวจึงได้มีนโยบายด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนภายในเขตเทศบาลโดยทุกๆปีที่ผ่านมาได้ดำเนินการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งจากการดำเนินการดังกล่าวส่งผลให้ในปีที่ผ่านมาไม่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนภายในเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เลย ดังนั้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยให้แก่ประชาชนเพื่อก่อให้เกิดวัฒ
เมืองกาฬสินธุ์ คณะกรรมการดำเนินงานรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลของ สงกรานต์แห่งนี้ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และผู้เข้าร่วม การรณรงค์ทุกท่านครับผมมีความยินดีและปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้เห็นการจุดประกาย การสร้างจิตสำนึกให้กับพี่น้องประชาชน ในวันนี้ครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านติดราชการไปกรุงเทพมหานคร ไปชี้แจงเรื่องงบประมาณครับ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ยอดฮิตสูงสุดทั่วประเทศเลยก็คือเรื่องของ จักรยานยนต์ เพราะฉะนั้นการที่เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้ทำการรณรงค์ป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนและให้มีการสวมหมวก นิรภัย 100% ทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้าย นั้น นับว่าเป็นการสร้างจิตสำนึกอันสำคัญยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการใช้รถใช้ถนนแล้วมีองค์ประกอบ4อย่างนั่นก็คือถนนมีความพร้อม ตัวรถถูกต้องตามมาตรฐานของกรมการขนส่งผู้ขับขี่มีวินัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีวินัยต่อตนเอง และประการสุดท้ายก็คือกฎหมาย ก็คือกฎจราจรกฎจราจรนั้นเป็นกฎแห่งความปลอดภัยของชีวิตของมนุษย์เมื่อเกิดแล้วจะมีแต่ความสูญเสียเจ้าหน้าที่ตำรวจพอเข้มงวดมากขึ้นไปก็จะมีปัญหากระทบกระทั่งกันเหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมาเราเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้มงวดเรื่องสวมหมวกนิรภัย ทางสถานศึกษาบางแห่งก็รวมตัวไม่พอใจอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นจะให้จุดแห่งความพอดีอย่างไรเกิดขึ้นนั่นก็คือ เรื่องของการสร้างจิตสำนึกในการเคารพกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎจราจรนั้นเป็นกฎที่เราคุ้มครองอยากจะให้เขาเรียกอยู่ย่อรอดปลอดภัยไม่ให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นในระหว่างการใช้ยานพาหนะทั้งหลายทั้งปวง สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลได้จุดประกายได้ทำเป็นวาระแห่งชาตินั่นก็คือตั้งแต่ปี 254 ถึงปี 2563 ที่ ท่านผู้บังคับการก็ดีท่านผู้กำกับหลายแห่งได้พยายามรณรงค์ทำให้ อุบัติเหตุเป็นศูนย์หรือพยายามที่จะรณรงค์ที่เรียกว่า Zero Accident นั้นก็พยายามที่จะพยายามทำอยู่แล้วในระดับหนึ่งครับการที่เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้ จุดประกายในวันนี้ผมคิดว่า อย่างน้อยก่อให้เกิดจิตสำนึกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เมื่อปีที่ผ่านมาท่าน อุบัติเหตุท่านเป็นศูนย์ปีนี้ก็ขอให้รักษาคุณภาพและมาตรฐานเช่นนี้ตลอดไป แล้วก็สำหรับคนที่จะมาเที่ยวเล่นในสงกรานต์ใน ภายนอกที่จะเข้ามาในถนนสงกรานต์ของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ก็ขอให้ใช้มาตรฐานเดียวกันด้วยผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสร้างจิตสำนึกครั้งนี้ คงจะทำให้ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทางด้านปฏิบัติงานตามกฎหมายก็ดีได้มีความเข้มงวดกวดขันมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้รักษากฎการจราจรเจ้าหน้าที่ขนส่งผู้ดูแลเรื่องของยานพาหนะ และตลอดจนอย่างยิ่งก็คือพี่น้องในชุมชนทั้งหลายครับช่วยกัน สร้างจิตสำนึกคนที่ ไม่มีความพร้อมที่จะขับขี่ยานพาหนะก็ขอให้กักตัวเอาไว้ในชุมชนในหมู่บ้านเป็นสำคัญครับ ขอขอบคุณคณะผู้บริหารเทศบาลครับที่ได้ตอบสนองนโยบายของทางจังหวัดและของรัฐบาลเป็นอดีอย่างยิ่งครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับกับผมขอเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2555 และการรณรงค์ส่งเสริมการสวมหมวก นิรภัย 100% ณ บัดนี้ครับ
ติดเหลือเธอไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเธอว่าเอาเหลือเธอกำลัง โมเธอระวังจักรยานนะ
ให้กับ รถนะคะหลังจากนั้นก็เรียนเชิญท่านประธานไปที่ จุดสตาร์ท
ไปติดบ้านก็ได้ ไหนถ้ามันไม่สวยติดให้สวย
พร้อมด้วยท่านนายกไปที่จุดสตาร์ทนะคะเราจะมีการปล่อยขบวนนะคะ
ไหน ของใครโจ๊กเกอร์ เราติดคันหนึ่ง
ตำรวจนะคะตำรวจจราจรและตำรวจของสภ.เมืองกาฬสินธุ์นะคะ
หนูถ่ายเร็วๆหน่อยเวลาถ่าย
ด้วยขบวนของ
ดึง เธอดึงมันจะได้ติดพร้อมกัน เพราะบางอย่างมันทำคนเดียวไม่ได้
ใช่ใช่ โอ้โห บริษัทกลาง ผู้ชายบริษัทกลาง
นี่มาแล้ว
เดี๋ยวเราจะจัดเป็นขบวน
เราจะติดได้แล้ว
เอาไม่ครับ